คือจะเล่นไม่เป็นมันต้องหยิบมาในเอลสวนภาระเนาะ
โดนด่าแล้วหนึ่งคน นี่มันเหยื่อหมายเลขหนึ่งนี่นะ โชะหนึ่งสองสามป๊อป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 โชะเรียบร้อยฮะ บอกแล้ว ผมตาย ตายก็แย่แล้ว
โอ้แล้วไม่บวกกันไม่ได้ดูเพื่อนเลยมั้ง ก่อนเนาะ ไปแตกเด็ก เข้ามั่ว
ครับพี่ขอโทษ ครับ มือใหม่ หัดเล่นครับ
อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนะ 8 ปี เครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย TP7 มีรหัส RoV มี ID ให้เลือกจำนวนมากมาย ID เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทต่อ ID ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม เจอกัน
Okay.
คือจะเล่นไม่เป็นมันต้องหยิบมาในเอลสวนภาระเนาะ
โดนด่าแล้วหนึ่งคน ไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบเลยนะเอลซูเนี่ยภาระนะ Allain โดนด่าไหมเนี่ย อ้าว จะไปกลาง <laughs>
เอลสู
ยังไม่ทันได้เล่นเลย ไม่มี mage อะไรนะอ่านไม่ทัน นี่ mage สู้ลำบากนะจ้า ก็จริงๆก็จริงครับ ถ้าไม่มี damage เวทมันจะเบามันจะค่อนข้างเล่นยาก สรรหาจะเล่นโอ้ย เฮ้ยมันเดือดไปเปล่า เอาจริง นี่เล่นกับนักเลงปะเนี่ย แอนเนตโลมครับแล้วก็เป็นเวเลส offlane เนี่ย เดี๋ยวจะพยายาม trade แบบตั้งใจกับเวเลสให้แล้วกันนะครับ
ฉันเสียแต้มไป90อีดอก เนาะสาม
อะไรนะ อะไรครับเนี่ย อารามเป็นคนพูดนะ อะไรวะ ด่ายังไม่ทันได้เล่นเลยด่ากันละคงจะชนะความสามัคคีเต็มร้อย ขอบใจ ภาพจำจังเอลสูมันเก่งนะเว้ย ไม่เคยฝันดีครับน้องอะดิอย่างเงี้ย
ฝันดีครับน้อง
แล้วทำไมผมเจอ carry วะ ชิปละ เจอเทลอ่ะ โอเคไม่ใช่เรื่องแปลก ได้อยู่ ชิลแล้ว อย่างเงี้ย เลนทับ ยังอีกโอเคฟาร์มสบายสไตล์ ARASTi เชียว จบบนเล่นลึกได้ เกินไปเปล่า ตายแล้วไปเลย งัดหน่อยงัดหน่อยงัดหน่อย เออแล้วต่อยไปทำไมเล่า เออกลับมา นั่นแหละ Nice assist สวย เอนดอร์ น่าจะลงมาเอามังกร รอไปได้จ่าย skill ทำไมเดินสองวะ อันนี้ไม่ค่อยน่ารักว่ะถ้าเดินสอง
โอ้ย
จะโดน แอนเนตกด เนี่ยโดนต่ออย่างเงี้ย นี่ถ้ามีอาโกนี่เราเจ็บเลยนะเนี่ย
มึงมาช่วยตีเอลสุ
น่าจะสาม ที่โดนตัดฮิว รำคาญโว้ยออกไป ไปเล่นเลนอื่นไป อี แรดมันโหดไป
โอ้ยมวยโอ้ย แล้วก็ไม่ได้
เออผมไม่ได้เข้าใจไหมอย่าฝืนเล่นกันได้ไหม นั่นไงเอาเข้าไป
ก็
อีกแล้ว โอ้ ก็และ และ <laughs> โอ้ holy shit อะไรเกินไปเป้าอันนี้มันเกินไปเป้า มันเกินไปเป้าอันเนี้ยอย่าตายเพื่อนแบทแมนขอร้องสวยแลกได้ก็ยังดี บน
ไม่ช่วยอ่ะ
หนึ่งนะครับ อันนี้พูดให้เขารู้
เอาแล้วทำไมไม่ตายอ่ะเอ้า
ว่า มึง flicker เข้าไปจับโลสุยิงตาย จบ จบจริง ไม่งั้นผมจะจบ เออนั่นแหละ เก่งมากครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะได้สลับแล้ว คือเราสู้ได้เว้ยแต่ว่าการสู้กับเวเลสอ่ะมันต้อง concentrate กับตัวละครมันมากๆครับเพราะว่าการใช้ passive การใช้ skill ของมันเนี่ย ทำให้เราตายได้นะ ขยันจังเลยอ่ะ ใจเย็น carry ยังไม่เดินมาเลยจะรีบสลับไปไหน จะทำอะไรนะ โอ้โหสตาร์เบอร์ทีมสวยกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะ เอาจริง ไปประมูลขายใน eBay ได้เลยอะช็อตเมื่อกี้ นั่นเป็นอะไรวะแอนเน็ต สลับไหมเพื่อน ลงมาเพื่อน เดี๋ยวเราไปทันอยู่ เราต้องเจอเทลใช่ไหม งั้น เราดักไกลดีกว่านี่เจอละ นี่มันเหยื่อหมายเลขหนึ่งนี่นะ โชะหนึ่งสองสามป๊อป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 โชะเรียบร้อยฮะ โอเคเอ็นดออยู่นู่นนะครับได้อยู่เล่นลึกได้นะอย่างนี้ สวยแรด จริงๆเวทเลสได้นะครับ โอเคแต่เอาไปแล้วงั้นเอามังกรเล็ก
แมลงมันเยอะ
เดี๋ยวโดนด่าแล้วเอลซูทำไมไม่ยิงคน เออสวย ไงเอลซูเขาเงินหนึ่งสกอร์หนึ่งนะ แปลว่าตัวเขาไร้ประโยชน์นะเขาโกรธนะ
An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
เลยขึ้น ฆ่าได้นะเพื่อนถ้ามีคนมา ถ้าเพื่อนตามเรานะ จะดีมาก ไม่มีใครมากันเลยวะ หายตัวได้ป่ะเพื่อน โอเคคูลดาว เดี๋ยวก็มีคนมา สัญชาตญาณคนอยากกันป้อมอ่ะเนาะ บอกแล้ว ผมตาย ตายก็แย่แล้ว อ้ายแอนเนต ถ้าไม่มีแช่นะโดนผมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าเจ้าน่ะ พกแช่มายังไงล่ะ ก็เลยรอดนะ ไม่ได้นะเพื่อน หนูจะตายอย่างนั้นเฮ้ย รับอยู่รับอยู่เฮ้ยแรดสวยจัดเลยวะ เอาจริงแรดสวยช็อตเนี้ย เอาไหมตีไหมโอเคไม่ตีนะ ให้เพื่อนตีไป รับเต็มไปเลย รอแป๊บหนึ่ง แอนเนตอยู่ ฆ่าเลยเสียเวลา ตายฮะ
Onslaught. An ally has been
โอ้ยแล้วไปบวกกันไม่ได้ดูเพื่อนเลยมั้ง เอามังกรอยู่เนาะ
ไม่งเอ้ยนิดเดียว ทำไมล็อกขาไม่โดนวะ ไม่ต้องล็อกขาโดนดิวะไม่ล็อก target เลยเมื่อกี้
โอ้ยแล้วอะไรไปแจกทุเรศกันนี้ดอก มันเข้ามั่ว
ครับพี่ขอโทษ ครับ มือใหม่ หัดเล่นครับ แม่งบ่นอยู่นั่นแหละ พลาดทีเดียวบ่นจนแบบ เนี่ยชมดิชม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 เด้ไม่ชมล่ะ อี พลาดช็อตเดียวหุ้นด่าเอาด่าเอา รับไม่ทันเลย
แต่แขกที่ไม่มา เอา
มันตีได้ มันไม่โซนกันเลยไงอ่ะอี บ่นอยู่นั่นแหละ ทำกลางสู่เพื่อน อย่าเดินมาไปไกลๆไปเลนอื่นไปเลนล่างสิมาทำไม ไปนู่น ไม่ชอบเลยวะ ไปสิยังอีกไปเลนล่าง ไอ้มันไม่ไปเลนล่างหรอเดี๋ยวแล้วนี่แล้วโชว์แล้ว
Been defeated. Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
ล็อกขาให้แล้ว ตีตีตีล็อกตีตี หมดแค่นั้นแหละ
Your team has destroyed a tower.
จบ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 เลย
จ้าจ้าจ้าจบอยู่แล้วจ้า สวย จบแค่แล้วจ้าตีแล้วจ้า ตีคลิปก่อนจ้า จ้าจ้า มีคนเกิดนะมีคนเกิดเวนอมนะ โอ้โหไม่ตาย ถ้าต้องด่าชม ทำดีไม่ชม very good แกไม่มีสิทธิ์ มาด่าฉัน
โอ้โหค่าพลัง COV ขึ้นมา16อีดอกทุเรศใช่ไหม
ไปดูวิธีการอัพค่าพลังได้นะครับในช่อง ARASTi นะครับจะรู้ว่าทำไมค่าพลังขึ้นแค่นั้นนะครับไปดูซะ